Howdy สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งครับกับผมโจอาชนัยจากคาวบอยไทยใครก็ได้ครับ กับภารกิจส่งม้าในวันนี้ เราจะเดินทางนำน้องแพนเค้กนะครับไปส่งคืนที่มหาสารคามครับ โดยวันนี้นะครับเราออกเดินทางจากฟาร์มโอเคคอเรลเขาใหญ่ตั้งแต่เวลาตี 5นะครับ และในระหว่างการเดินทางของวันนี้นะครับ เราจะมีการแวะรับแขกรับเชิญสุดพิเศษของทีมงานโปรโตของเรานะครับกับ Pro of World นะครับ
เข้าห้องน้ำพักยกกันที่จอหอก่อนนะครับ ได้กาแฟแล้วครับพี่บวยเช้านี้ อะไรครับเนี่ย คุณแอบติดตามผมหรือเปล่าครับเนี่ย กลับมาอีกครั้งนะครับ กับโบออฟ
ว้า
โว
ว
คือ FC ตัวยงโอเคคอเรลคือตามติดชีวิตโอเคคอเรล
ไปครับวันนี้
ไปไหนครับโบออฟวันนี้เรา
ไปส่งม้ากัน
โอเค รู้ไหมเนี่ยไปส่งที่ไหนครับ
สารคามครับน้ำไม่ต้องท้องจะเสีย
เดี๋ยววันนี้ต้องมีตั้งกล้องสัมภาษณ์นะนี่ทัวร์รอบเมืองแล้วก็เล่าประวัติโปรออฟไปด้วย
เรื่องมันยาวมันจะคลิปมันจะ3-4-5 ชั่วโมงเอานะ
พาโปรออฟแวะเติมพลังก่อนนะครับ อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ข้าวกะเพราเนื้อ ทานข้าวเสร็จก็เดินทางกันต่อครับ หมู่บ้านหนองวัวเต่ามาถึงแล้ว
ตรวจข้อมูลเดี๋ยวส่งผิดตัว
โอ้ตะปีเตอร์ขี่สตาร์เลย แกเท่เถอะวะ คาวบอยเว้ย ของแท้ นี่ ของแท้งงเนี่ยงงเนี่ย ของแท้ของแท้ของแท้โอเควันนี้เรามาถึงแล้วนะครับคุณปีเตอร์มารอรับมาแล้วครับ ตา หลังจากส่งมาเสร็จนะครับคุณปีเตอร์กับพี่โบก็จะพาเราเดินชมสวนนะครับ นี่เป็นบริเวณของคอกไก่โอ้มะม่วงดกคักเลย โอ้โหอะไรครับเนี่ย เป็นไงครับโป มาทัวร์บ้านสวน
ครับ ใช่ครับ มาเยี่ยมชม เจ้าของม้า เยี่ยมชมบ้านเจ้าของม้า
พูดจากำกวมนะผมเยี่ยมเจ้าของ
น้องดีเซล100
มันแย่ตรงนี้ แย่ตรง101นี่แหละ
พี่มีแค่นี้เมียพี่ให้มาแค่นี้น้อง
โดยในระหว่างทางกลับนะครับเราจะแวะทานข้าวกันที่เนื้อดี by อานนท์ฟาร์มนะครับคือลูกค้าเก่าจากทางฟาร์มโอเคคอเรลของเรานั่นเองครับโดยทางฟาร์มของคุณอานนท์นะครับจะเป็นฟาร์มที่เลี้ยงวัว Beef Master โดยเป็นเจ้าใหญ่ของเมืองไทยนะครับและมีการประกอบธุรกิจอาหารหรือที่ใช้คอนเซปต์ในที่ว่า from farm to table นะครับ
ไงจ๊ะคนรอ
เน้นข้าวจ้ะ หน่อยอันนี้น่าจะเป็นเอ็นใช่ไหมพี่โจ
อะไรวะนะ โอเอ็นดึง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  เนื้อย่างมาอีกแล้วพี่ครับว้ายตายแล้ว เนื้อล้วนๆ อร่อยนะ จะได้
ละลายในปาก
พี่บอยกินไม่ได้เลย เนื้อล้วน
แจ่มนะข้างๆ
พี่เนื้อสเต็กเขาดีมาก นี่ครับ สเต็กนะ กินพริกกับเกลือเล่นละมั้งดูทรงเนี่ย โจซี่โจซี่น่ะ
ลองพัก
นะ จะได้นะ
ใช่ครับ
โอ้ ไปครับเดี๋ยวไปดูม้ากันต่อ
ครับ
โอ้ได้ทัวร์หลายที่แล้วนี่มาทีเดียวนี่
คุ้มฮะ
กินเยอะเกินเมื่อกี้นี่
เนื้อประมาณ2 กิโล
โดยเมื่อประมาณ 7-8 ปีก่อนนะครับคุณพ่อโจนะครับได้นำเข้าม้ากลุ่มม้าแอนดาลูเชียนนะครับทั้งพ่อม้าและแม่ม้าจำนวนกว่า 8 ตัวนะครับเข้าจากทางสหรัฐอเมริกาให้ทางฟาร์มของคุณอนนท์นะครับมาเพื่อใช้ breed
น้ำหมดแล้ว
ไว้โชว์ในฟาร์มนะครับปัจจุบันเราจะมาดูนะครับว่าน้องๆเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
โอ้ เฮ้ยอ้วนตับเลยเฮ้ย โอ้ มาแม่เขาเลยนะนี่นะ
โจกับเขาใหญ่ไม่ได้เจอกันมาเป็นเวลากว่า 4-5 ปีนะครับตั้งแต่ก่อนโควิดนั่นคือการที่โจไปเยี่ยมน้องครั้งสุดท้ายนะครับปัจจุบันน้องอ้วนขึ้นเยอะมากครับ
รถต้องลดอาหารนะเนี่ยอ้วนมากเลยเนี่ย
เหมือนเดิมเลยอ่ะลูก นี่ก็จบกันไปครับกับภารกิจขนส่งม้าถึงที่อย่างปลอดภัยครับมาถึงสารคามน้ำไม่ต้องท้องจะเสียครับ
โอ้ยเนาะ
วันนี้ก็ไม่ได้อะไรครับก็ได้นั่งคุยกันครับสาระก็ประมาณนี้ครับ
ไม่ใช่ไม่ได้เนาะ
ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
โอเค
คลิปที่มีสาระ
ที่สาระ
ครับคลิปนี้นั่งเล่นกินข้าวกินกาแฟ
ฝาก ไว้ก่อนนะ
ฝากไว้ก่อนครับกับช่องคาวบอยไทยใครก็ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ